เรือนหอหนึ่งร้อยล้านพ่อแม่ป้ายแดงเวียร์-วิกกี้ นับถอยหลังอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็กำลังจะกลายเป็นคุณพ่อแล้วหลังจากที่ภรรยาคนสวยวิกกี้พีมนยาได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตอนนี้กำลังตั้งท้องทายาทคนแรกส่วนจะเป็นหญิงหรือชายนั้นก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปแต่ทว่าชีวิตหลังแต่งงานของเวียร์-วิกกี้ก็นับว่ามีความสุขเอ่อล้นออกมาจริงๆโดยล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ว่าที่คุณพ่อป้ายแดงก็เล่นใหญ่ซื้อคฤหาสน์หลังใหม่เป็นเรือนหอหลังแต่งงานกับวิกกี้แว่วๆมาว่าเรือนหอหลังนี้ราคาไม่เบาเฉียดร้อยล้านเพราะเป็นหมู่บ้านหรูย่านกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่เป็นบ้านที่มีรูปทรงทันสมัยด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบห้าถึงเก้าสิบ ล้านเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก เรียลโฮมไลฟ์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ